ดูเสียงคนนี้1 2 3เดี๋ยวพอท่านนายอำเภอกราบก็กราบพร้อมกันนะจ๊ะ
ขอกราบนมัสการ พระเดชพระคุณ พระครูวิราชกาญจนธรรมแล้วก็ ตลอดจนพระคุณเจ้าทุกรูปครับ สวัสดีครับ ทาง หัวหน้าส่วนราชการ และก็ ญาติโยมท่านผู้มีเกียรติ รวมทั้งวิทยากร นะครับ ครูบาอาจารย์ ตลอดจนนักเรียน ทุกท่านครับ วันนี้จริงๆแล้ว ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ท่านจะเดินทางมาเอง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคือท่านชัยวัฒน์ นะครับลิ้มปันทะ แต่บังเอิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราเนี่ยท่านติดภารกิจด่วน นะครับมาไม่ได้ ท่านก็เลย ได้มอบหมายให้ผม ซึ่งอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว ได้มาทำหน้าที่แทนท่าน นะครับเกี่ยวกับ พิธีเปิด โครงการ3 ต.ต่อชีวิต เพิ่มทางรอดจากภัยพิบัตินะครับ สำหรับโครงการนี้ ผู้จัดและผู้เกี่ยวข้อง ได้ ดำเนินการมา 4 ภาค เราเป็นภาคที่ 5 นะครับทำทั้งหมด 5 ภาค วัตถุประสงค์ของการ ทำเรื่อง3 ต.ต่อชีวิต เพิ่มทางรอดจากภัยพิบัตินั้นเนี่ย ก็ต้องการที่จะให้พวกเราได้ มีการรับรู้รับทราบ ภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นนะครับ สำหรับภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้น ในช่วงระยะนี้นั้นเนี่ย พวกเราจะสังเกตเห็นว่า ภัยพิบัติแต่ละครั้งแต่ละชนิด ไม่ว่าจะเป็น ภัยทางน้ำ ภัยทาง อากาศ บนบก ทางป่าต่างๆเหล่านั้นเนี่ย นับวันมันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น นะครับ แล้วก็แต่ละภูมิภาค ภัยก็ไม่เหมือนกัน แตกต่างกันไป นะครับ ภัยทางน้ำ ที่พวกเราคุ้นเคย นะที่มันเกิดขึ้นรุนแรง ก็คือภัยสึนามินะครับที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ ทำความเสียหายให้กับชีวิต ทรัพย์สินเป็นอย่างมาก ภัยทางน้ำนั้นเนี่ยนะครับ ก็เกิดขึ้นที่ ภาคใต้ นะครับเมื่อครั้งใหญ่ๆทำให้ชาวต่างชาติ เสียชีวิตไปด้วยมากมาย นะครับ แล้วก็บางภูมิภาคบางพื้นที่ ก็เกิดแผ่นดินไหว นะครับอย่างต่างประเทศ แผ่นดินไหว ครั้งหนึ่ง ก็ทำลายทรัพย์สินชีวิต มากมายเหมือนกัน นะครับ ไฟป่า อย่างเกิดที่ภาคใต้ของเราเนี่ยเมื่อเร็วนี้เนี่ย ก็ทำความเสียหายให้กับทรัพยากรป่าไม้เยอะ ผลกระทบจากไฟป่า นะครับหมอกควัน ก็มา ทำลายบรรยากาศ ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย